เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานถ้ำพระยานคร สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความงามและความขลังของถ้ำแห่งหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือถ้ำพระยานคร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราว ตำนาน และความเชื่อมากมายที่เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยอดีต ถ้ำพระยานครไม่ได้เป็นเพียงแค่ถ้ำธรรมดา แต่เป็นถ้ำที่มีความพิเศษ ตรงที่มีพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ตั้งตระหง่านอยู่ภายในทำให้ถ้ำแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความงดงาม และความศักดิ์สิทธิ์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว แต่กว่าจะมาเป็นถ้ำพระยานครที่เราเห็นกันในวันนี้ เบื้องหลังของถ้ำแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายซ่อนอยู่ครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เล่ากันว่าพระยานครซึ่งเป็นเจ้าเมืองในสมัยนั้น ได้เดินเรือเลียบชายฝั่งทะเลมา จนถึงบริเวณแหลมเขาเทียน และได้พบกับถ้ำแห่งนี้ พระยานครรู้สึกประทับใจในความงดงามของถ้ำเป็นอย่างมาก จึงได้สั่งให้มีการสำรวจและปรับปรุงถ้ำให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น แต่ตำนานอีกกระแสหนึ่งก็เล่าว่าถ้ำแห่งนี้ถูกคนพบมานานก่อนหน้านั้นแล้ว โดยชาวบ้านในพื้นที่ที่ประกอบอาชีพประมง พวกเขาใช้ถ้ำแห่งนี้เป็นที่หลบภัยจากพายุฝน และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่สิ่งที่ทำให้ถ้ำแห่งนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็คือ การเสด็จพระพาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในปีพุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระพาสมายังถ้ำพระยานคร และทรงโปรดปรานความงามของถ้ำเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงมีพระราชดำริให้สร้างพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ขึ้นภายในถ้ำเพื่อเป็นที่ประทับและเป็นอนุสรณ์แห่งการเสด็จพระพาส การก่อสร้างพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากถ้ำมีขนาดใหญ่และมีความสูงชัน การขนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปในถ้ำเป็นด้วยความยากลำบาก แต่ด้วยพระราชศรัทธาและความมุ่งมั่นของช่างฝีมือทำให้พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ถูกสร้างขึ้นจนสำเร็จ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์เป็นอาคารทรงไทยแบบจัตุรมุข มีหลังคาทรงยอดปราง ภายในประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อ จปร ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระปรมาภิไธยย่อ วปร.
ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 สิ่งที่ทำให้พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์มีความพิเศษก็คือ แสงแดดที่ส่องลอดปล่องถ้ำลงมายังพระที่นั่งทำให้เกิดเป็นภาพที่สวยงามและน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 10:30 น.ถึง 11:30 น.แสงแดดจะส่องลงมาตรงพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์พอดีทำให้เกิดเป็นภาพที่งดงามราวกับต้องมนต์นอกจากความสวยงามของพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์แล้ว ภายในถ้ำพระยานครยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน เช่น หินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างคล้ายพระพุทธรูป และศาลพระพรหมที่เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำพระยานครจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การเดินทางไปอย่างถ้ำพระยานครนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำ เริ่มต้นจากการนั่งเรือจากหมู่บ้านบางปูไปยังหาดแหลมศาลา จากนั้นต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปอีกประมาณ 430 เมตร เส้นทางค่อนข้างชันและต้องใช้ความพยายาม แต่เมื่อได้เห็นความงามของถ้ำพระยานครแล้ว รับรองว่าความเหนื่อยล้าจะหายเป็นปลิดทิ้ง ถ้ำพระยานครเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ถ้ำแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ตำนาน และความงดงามที่หาชมได้ยาก และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานถ้ำพระยานคร สถานที่ที่ผสมความงามของธรรมชาติเข้ากับความศรัทธาและความจงรักภักดีได้อย่างลงตัว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับความรู้และความเพลิดเพลินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆและน่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ